สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับสายยามาฮ่า ครับห่างหายไปนานครับยามาฮ่า Rxz นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี หกเกียร์นะครับพลังเสื้อลมนะครับ ทางประเทศเพื่อนบ้านเรานิยมมากเลยนะครับ Rxz ครับมีเท่าไหร่ก็ รับซื้อหมดนะครับ คันนี้ เครื่องนี้ต้องบอกว่าโคตรแรงเลยครับแรงมากๆเจ้าของเก่าทำไว้วิ่งสนามนะฮะเอาไว้วิ่งสนามไว้ขี่เล่นที่สนามนะฮะรถวิ่งดีมากๆเลยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะทาง เฟซบุ๊ค ก็ได้นะครับ เพจรถนางฟ้านะครับก็ไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ Rxz คันนี้เอกสารมีเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับภาษีขาดเกินเอกสารก็มีเล่มเขียวแล้วก็ชุดโอนลอยครบเลยนะครับ ออกแนวซิ่งๆนิดนึงนะครับอย่างที่แจ้งไปก็คือเจ้าของเขา เอาทำไว้วิ่งสนามเทพนครนะฮะ ครับ เอาไว้แว้นในสนามนะครับ เครื่องนี้ต้องบอกว่าโอ้โหวิ่งวิ่งดีจริงๆนะหกเกียร์นี่สับเกียร์ปั๊บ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 แล้วขี่ง่ายครับเปิดคันเร่งนี่มาเลยปึ๊บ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 นะครับ นะครับ ทำเครื่องออกมา ได้แบบขับสนุกนะครับขับสนุกมากนะครับวิ่งไม่อายใครแน่นอนนะครับ ดูรายละเอียดล้อล้ออาร์กอนนะครับขอบสิบเจ็ด สิบแปดนะครับยาง Irc นะครับ Rxz ใส่ขอบสิบเจ็ด สิบแปดทรงสวยนะฮะทรงสวยท้ายท้ายไม่ห้อยนะฮะ ทรงสวยมากเลยใส่ขอบสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ชุดหน้าก็เป็นนะครับตระกูลโนวาหรือว่าโซนิกนะครับก็คือชุดหน้าเล็กนะครับยกมาทั้งชุดเลยทั้งดุม นะครับปั๊มบงปั๊มเบรกจานแบริ่งนะครับก็มีไล่น็อตเลดแกนลงแกนล้อมาบ้างนะครับ นี่ปั๊มบนก็ร้อยสิบนะครับเป็นหน้ากากเล็ก สติกเกอร์ยำมะม่วงซิ่งก็สปริงคัตนะครับสปริงคัตยำมะม่วงซิ่งนะครับ ชุดสีความสวยความงามนะครับสีแดงสดๆเคลือบทับสติกเกอร์ก็พอมีตำหนินะครับจากการใช้งาน นี่นะฮะ ตำหนิผมให้ไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับแต่ว่าสีเงานะฮะเคลือบทับสติกเกอร์ตรงถังก็มีตรงนี้นะสองจุด นะครับแต่สีสวยสีเงานะครับ หกเกียร์นะ Rxz คันนี้หกเกียร์นะครับถ้าเป็นตระกูล อาร์ เอ็กซ์ เอส หรือ ไอ เค นะห้าเกียร์นะครับเสื้อลมเหมือนกันแต่ว่า Rxz เป็นรุ่นหลังนะครับหกเกียร์ นะครับ อ่าเกียร์โยงตรงรุ่นนะครับคาบูเหลี่ยม สามสิบสองมิลคันนี้ผสมถังนะ ผสมถังตามสเต็ปสายซิ่งเขานะ แล้วก็ อลูมิเนียมทรงไข่นะฮะตรงรุ่นนะครับแล้วก็โช้คหลังโช้คแก๊สของอะไรไม่แน่ใจนะ เปิดเบาะก็ใช้ได้นะครับล้วงเปิดได้เลยนะครับ ไฟท้ายผมเปลี่ยนให้ใหม่อะตอนตอนได้มามันซิ่งจริงๆอะมันไม่มีไฟท้ายใหม่ ก็เลยใส่ไฟท้ายเป็นแบบแต่งฮะเป็นแบบใสแต่ว่าหลอดข้างในนี่เป็นสีแดงนะครับ ระบบไฟก็ต่อมาไฟหน้าไฟท้ายครับตามสเต็ปสายซิ่งนะครับ สวิตช์กุญแจมันเปิดยากนะฮะ เขาก็เลยต่อตัวนี้เป็น off run ปิดเปิดนะฮะ กุญแจตัวนี้ก็เอาไว้เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ นี่นะเสื้อ วาย หนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าโมอะไรมามั่งแต่รถวิ่งแบบสุดยอดเลยนะฮะ ท่อข้างด้วยนะครับ นะล้อหลังลื่นๆล้อข้างเหล็กซิงค์นะ สวยงามนะครับ แฮนด์แต่ง เรือนไม้ไม่มีฮะมีมันก็ใส่ไม่ได้นะมันติดหน้ากาก นะครับ ฟังเสียงกันดีกว่า นะครับระบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายครับ เครื่องแน่นๆเงียบๆนะครับ ไฟท้ายปิดนะ ตามสเต็ปสายซิ่งนะไฟหน้าไฟท้าย นะครับเครื่องแน่นๆเงียบๆเลยนะครับ ท่อข้างนี่โอ้ยลั่นแน่นอนนะ ก็ ดังจริงฮะแสบแก้วหูเลย บิดติดมือมากๆนะครับ ดับก่อนเสียงมันดัง นะครับ เบิ้ลนี่โอ้โหนะครับขึ้นตามมือเลยวิ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ วิ่งกระจายนะครับคันนี้ นะครับ ใครที่ชอบ Rxz คันนี้นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีขาดเกินเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบเลยภาษีขาดเกินนะครับทรงรถสวยๆนะเครื่องทำมาแล้วนะครับ วิ่งกระจายนะครับแรงๆแน่นๆนะครับ ชุดสีก็พอสวยพองามครับสีสดดีแต่ก็พอมีตำหนินะครับล้อสิบเจ็ด สิบแปดนี้ได้ทรงนะครับ สองทีผสมถังนะครับชุดหน้าเล็กนะครับ Rxz ตอนนี้กระแสมาแรงมากๆเลยนะครับ มีเท่าไหร่ก็ ประเทศเพื่อนบ้านรับซื้อหมดนะฮะสภาพแบบเป็นซักซากนี่หมื่นต้นๆทั้งนั้นเลยนะรับซื้อหมดนะไม่มีเอกสงเอกสารนี่รับซื้อหมดนะฮะ ทางบ้านเราต้องเก็บไว้บ้างนะ <laughs> ไม่งั้นจะไปไปหมดนะครับ สวยนะผมชอบมากเลยคันนี้นะครับรถวิ่งดีจริงๆเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับท่านใดที่สนใจก็ โทรมาแล้วเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมืองลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้นะครับหรือท่านใดไม่สะดวกก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยนะครับราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะก็จะส่งก็แล้วแต่ระยะทางนะครับมีถูกมีแพง นะครับ นี่นะ สวยนะทรงรถได้เลยแล้วก็ราคาถือว่าไม่แพงด้วยนะครับ เพราะว่าที่เห็นเขาขายกันก็เกือบ สองหมื่น แล้วฮะสภาพก็ ทรงรถมันไม่ได้ฮะมันมันเดิมมันเดิมจ๋าไปนะครับอันนี้ใครที่ชอบทรงแบบซิ่งๆเครื่องแรงๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ Rxz หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ โอเครีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ ทรงสวยมากครับเครื่องวิ่งดีจริงๆฮะการันตีเลยนะ สับเกียร์มันมากๆนะครับ